สามเจ็ดสี่เจ็ด
สวัสดีครับ ผมเพชรพารวยเนาะ ตามเลข
ปูดำ
ศาลปู่ดำเนาะครับท่านผู้ชมที่วัดปูหาเจ็ดแปดเนาะครับเนาะ
ตาอันหวยผู้ใดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้หวยผู้ใดตา
หวยเพิ่นนี่ละหวยเพิ่นนี่ละ
ฮะ
หวยเพิ่นนี่ละ
หวยปูอัน
เออ
ดำนี่
เก้าสี่เจ็ดศูนย์ห้า
เออ สามเก้าสี่เจ็ดศูนย์ห้า
อันเพิ่นเขียนให้ตัวใดพอ
บอกว่าไงสามนะ
เพิ่นเขียนให้ตัวใดครับ
สามเก้าสี่เจ็ดนี่ตัวนี้ไม่ยัง
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าสิ
เออ
เป็นแนวที่
สามเก้าสี่เจ็ดดิ
เป็นแนวที่
สาม
กันบอกไปเนี่ย
เก้าสี่เจ็ด เอ้า สามเก้าสี่เจ็ดคือหลายตัวแต่ครับห้าศูนย์ ทั้งห้าศูนย์อีก
สามเก้า สี่เจ็ด
โอ้สามเก้ากับสี่เจ็ด
เออสามเก้าสี่เจ็ดห้าศูนย์เพิ่นให้สามตัว
ห้าศูนย์ โอ้เลขสามหาง
อืม
โอ้ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เพิ่นให้เพิ่นเขียนให้ตัวใด
กำลังเราอยู่ที่สถานที่บ้านแม่ร่างทรงเนาะค่ะเนาะ
เออ อืม เอาอันนี้อันเอาเนี่ยอันอันนี้บ้านแม่ล่างส่งบ่
แม่นร่างทรง
โอ้บ้านเพิ่นอยู่นี่บ่
บ้านเพิ่นอยู่ทางในร้านขายของ
โอ้
ร้านขายของอยู่
บ้านเพิ่นอยู่นี่ติ โอ้แม่ละ
ดำ
บ้านแม่ล่างส่งเนาะครับท่านผู้ชมปูดำ
ดำเขียนวันที่ด้วยเขียนวันที่ด้วย
ตาเพิ่นให้มาแล้วเนาะครับท่านผู้ชม สามเก้า
นี่ที่
ศูนย์ห้าสี่เจ็ด
นี่นะคะเนาะ สามเก้าเข้ากันกับปูน่ะ แล้วก็ศูนย์ห้าสี่วันเดียว ท่านผู้ชม รีบไปซื้อรีบไปซื้อนั่นคือว่าท่าน เนาะค่ะ
อืมฝ้าวซื้อแล้วมันบามันขี่บายเลยเด้
บายแล้วบายแล้ว
หวยปูดำ
มาแล้วครับพี่น้องนะครับหวยปูดำที่เฮารอคอยเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นวิ่งออกมาให้เมื่อกี้
หวยปูดำ
สามเก้าศูนย์ห้า
นะครับเข้าไปเบิ่งนะครับตอนนี้เจ๊แดง
สี่เจ็ดเนาะครับ
เบิ่งกับเพชรพารวยอยู่นะครับนี่ครับผม
อ๋อกำลังมันเป็นไห้มาแล้วครับท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
บ่ต้อง
หวยปูดำเนาะครับอยู่วัดปู
ยังมาไม่นะครับหวยปูดำครับ
อยู่สำนักสงฆ์ปูหาเจ็ดแปดเนาะครับเนาะ
สามชุดนะครับพี่น้องสามเก้าศูนย์ห้านะครับสี่เจ็ดนะครับ
อืมสามชุดสามหาง ไปพิจารณาเบิ่งครับได้มาแล้วครับ
ครับครับมา หลายช่องครับ ครับ
สามเก้าศูนย์ห้า สี่เจ็ดค่ะ
สามเก้าศูนย์ห้าสี่เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม
สามเก้าศูนย์ห้าสี่เจ็ดนะคะ
เฝ้าไปหาซื้อเนาะครับเนาะ
รวยรวยทุกช่องค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเมื่อ
ปูเข้ากับว่าอยู่วัดด้วยค่ะ
เดี๋ยวปิดก่อนเนาะครับเนาะ
ได้ยินข่าวว่าปู่ไปอยู่เถียงนา
เออ
ไปอยู่ไหนครับ
ปู่ไปอยู่
ปู
ปู่ไปอยู่เถียงนาค่ะตอนนี้
ปูไปปูไปอยู่หน้าสิ
ไปอยู่หน้า
ไปอยู่หน้าแต่
จักไปอยู่หน้าใส่แล้วบ่จัก
ปู่จะไปอยู่หน้าสิ
อยู่น้ำหมูน้ำพวกคน
ปู่ไปอยู่ค่ะ
อืม
แหละเนาะครับ
ต่อไปนี้เราคงไม่ได้รบกวนปู่อีกแล้วเนาะ ผมมาแต่รอหวยปู่ดำในวันที่หวยออกเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมโชคดี
อืม
ค่ะ เอาลงให้ท่านผู้ชม
สามสามจุดครับ
หนึ่งครับท่านผู้ชมคนมาถ่าเบิ่งหลาย
เป็นวันที่ครับ
คนถ่าคนล่อค่อยหลาย
นี่ครับสามจุดครับผม
หวยปูดำ
สามเก้าศูนย์ห้าสี่เจ็ดนะครับ สามจุดเท่านั้นนะครับพี่น้องงวดนี้ พี่น้องครับ
ได้มาแล้วครับ
มาแล้วนะครับเครื่องบินไป
สามเก้า
การรวมเลย
ศูนย์ห้า สี่เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม
หาครับ แม่แล้วมันก็เข้าเขาหลายอาจารย์เขาก็เอาแล้ว
ได้โอ้ได้ <laughs> ได้แล้วกลับเลยเนาะ <laughs> ได้แล้วกลับแล้ว
ครับ
กลับแล้ว
ครับผม
อ๋อ
ไข่ครับ
ฟ้าวเด้อฟ้าวเด้ออยู่ไสล่ะ
ไข่ครับ
อยู่ไสอยู่ไกล
ภาคอุดรครับภาคอุดร
ฟ้ากุดรบีพุ่นน่ะ
เป็นเลย
ป้าดท่านผู้ชมครับ
เพื่อนยุ่งหมดครับ
ป้าด อำเภอหน้ายุ่งจี ป้าดเพิ่นมาจากอุดรเนาะครับท่านผู้ชม กลับแล้วครับมานั่งถ่าจนฮอดจนสิฮอดบ่ายเนาะครับท่านผู้ชม เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็ไปแล้วครับ มาจากหน้ายุ่ง
ไหนมาก
โอ้
มากสามเข้า แล้วก็สี่เจ็ดนะพี่น้องนะ ขอให้ผู้ชมโชคดีนะครับถูกหวยรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ
ดอลลาร์กำลังอ่านอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเจ๊แดงกัน
แล้วพูดแล้วพอกันไหม
กำลังเร่งคือกัน
สำหรับนี้สวัสดีครับ
อืม โอ้คนมาถ่าวหลายเนาะคนมาถ่าวจนเต็มเนาะ อยู่ ร้านของ อันนี้มันเป็นร้านของแม่ส่งจิ คนมานั่งถ่าเต็มเลย เบิ่งอีกรอบท่านผู้ชม มีเลขสามหางเนาะครับเนาะ สามเก้าศูนย์ห้า สี่เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ฝ้าวนะครับเดี๋ยวอันซื้อประท่าน รวยๆเฮงๆกันสุผู้สุคนนะครับเด้อ บ่ายสี่โมงนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ